อันนี้จากลำพูนนะครับลำพูน ครับ ครับครับ เชิญเลย ถูกมากเลย โอเคน่าเชิญครับเชิญ
อ้าวอุดม
เชิญนะครับเชิญเชิญนะครับ
อุดมต้องรีบ
เนาะให้กำลังใจ นะฮะโอ้ ครับผม กับเชิญพ่อครัวแม่ครัวทางนี้หน่อยครับ พ่อครัวแม่ครัวทางนี้หน่อยครับ เชิญเชิญ เชิญเชิญ
หนึ่งสองสาม โอเคกล้องไหนดีเลยเอาของเรากล้องไหนดีครับ โอ้ยมินิเมาส์มินิเมาส์
โอเคโอเคนะ
โอเคไปหากำลัง
โอเคนะครับ
กินแล้วนะเนี่ย
ลูกครับ เชิญทางนี้นะครับ มาเชิญนี่แม่ครัวครับทั้งหมดเลยนี่ครับให้กำลังใจแม่ครัว แม่ครัวถ่ายรูปหน่อย ครับเชิญโอเคนะ
พวกเรามากๆคุณพิธาจะเดินไม่ทั่วแล้วคุณพิธาต้องไป
ถ่ายเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องเดินไปถ่ายไปครับ
สุนิพรมานี่แม่ครัวใหญ่เลยครับคนนี้
สวัสดีครับอร่อยมากเลยครับ เดินไปถ่ายไปเนาะ
โอเค
ครับ